สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กับข้าวมีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหมู อันนี้ปูปูรัดก้าป่ะ มีหลายอย่างครับ อันนี้ก็ ทอดกล้วย นี่ก็ อิหยังวะ แหนม น้ำยาขนมจีนก็มีครับ มื้อนี้ผู้ใดอยู่
เอาไปยายเชือดแกชิมของแก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
น้ำตาลอีกนิดน้ำปลาอีกหน่อยไหม ใส่อะไรอีก
ฉันว่าจืดไปดิ จืดไหม
หมดก่อนแล้ว
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
เอา ถั่วไปใส่
ปิ้งปลาตัวใหญ่ครับ
ถั่วยังแกมาเส้นเล่น
ปลาตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
ขี้เหรอใส่อย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับ
ใส่อย่างนั้นแหละ
มาเด้อมาแซ่บๆนำกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งครับ เครื่องครัว
พี่ปาหนูบ่ได้เอาจานมา อู้น่ากินเด้ล่ะเนาะ ตำแบบ เรียบร้อย
นี่ครับมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
สามคนสามแล้ว จากลงมาลงก็ลา
ลงสามก็ลาออกลงไอ้กลางคืนก็ลากลางวันก็ลา
เออ
ก่อนโบนัสออกก็ลาออก
เออ
ชม
ออกออกไปยังเนี่ยที่ยังไม่ออก
ออกแล้ว
ชมบรร บรรยากาศหลังบ้านนะครับ
แล้วยังไม่ไปออกปะ ไลฟ์สดเหรอจ๊ะ
ชมบรรยากาศหลังบ้านเด้อ
มันเหี่ยยังไงอ่ะ
แบบบ้านเฮาแบบบ้านๆเลยเนี่ย
ฮะ
หลังบ้านนี่จะเป็นต้นกล้วยครับ
บ้านบ้านนะหมี
เหี่ยไม่เข้า
หมี
ครับ
มันเล็กนะ
บ้านบ้านเลยนะ
ครับ
มาข้างหลังนี่เห็นเลยนะธรรมชาติป่ะ
ธรรมชาติครับ
เออเห็นไหมเห็นไหม
หนูไม่ได้เช็ดนะนะน้อยไม่เช็ดก็อันนั้น
เออเห็นไหม
แบบ
ขึ้น
ธรรมชาตินะเออแยงนะ
บ้านๆเลย
หายมะละกอ
มีป่าให้นะเห็นไหม
แบบ บ้านนอกเลยเนี่ย
เออมันนอกไปละเห็นว่าไอ้คนคนมาส่งแก๊สรถลีมันมาเจอถึงบอกโอ้ยตายบรรลุงนี่บรรยากาศดีจริงๆนะ
อันนี้ส้มอะไรอ่ะ
บรรยากาศครับพี่น้อง
เสียเสียดายต้นมะขามต้นมะขามที่ฟันทิ้งเหลืออย่างนี้ก็
บักฮุ่งก็
ถ่ายบะฮุงเออนะเอา
บักฮุ่งก็เต็มเลยครับต้นบักฮุ่ง
อ่าไหมถ่ายบะฮุงอ่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ไม่ได้เอาไป เอาม้วนใหญ่ได้เยอะ ในตู้ในตู้มีไหม ธรรมชาติเลย
ครับธรรมชาติครับแบบบ้านๆครับ
เอาเลย เออมันบ้านเลยอยู่ อยู่ในอยู่ในเหลือบหรอกอยู่ในเหลือบอยู่ในนี้หรอก
นี่ครับพี่น้อง มันก็มีนะครับ
เอาใส่หน่อยมาใส่น้ำจิ้ม
ปลูกไว้